คลังนะคะออกมาชี้แจงชัดเจนว่าคนละครึ่งเฟส 2 นั้นจะมีการเพิ่มวงเงินจากเดิม 3,500 หรือไม่ พร้อมกับได้มีการออกมายืนยันค่ะว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตกแน่นอนค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่มีการเปิดลงทะเบียนเก็บตกรอบใหม่ค่ะ ที่คนไทยเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอย แล้วก็มีกระแสตอบรับดีอย่างมากๆเลยนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของนายพรชัยธีระเวชนะคะที่ปรึกษาทางด้านของเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 2เนี่ยจำนวนถึง 2 ล้านสิทธิ์แล้วก็ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์อีกถึง 1.6 ล้านสิทธิ์เลยทีเดียวค่ะซึ่งล่าสุดนะคะกระทรวงการคลังก็ได้มีการประเมินนะคะว่าการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งภายใน 14 วันหรือภายในวันที่ 15 มกราคมนี้เนี่ยจะมีการประเมินจำนวนผู้ที่ยังไม่ใช้สิทธิ์ว่าเหลือจำนวนเท่าไหร่แล้วนำสิทธิ์จำนวนที่เหลือเนี่ยไปเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในรอบเก็บตกเหมือนกับตอนเฟสแรกนั่นเองค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตกในวันที่ 15 มกราคมเป็นอย่างเร็วที่สุดผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ส่วนจะมีเฟส 3 หรือไม่เนี่ยก็ต้องรอประเมินเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะในเรื่องของการขยายวงเงินการใช้จ่ายในคนละครึ่งเฟส 2เนี่ยเดิมรับเงินคนละ 3,500 บาทเป็น 5,000 บาทเนี่ยล่าสุดกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาย้ำแล้วนะคะว่ายังไม่มีแผนขยายวงเงินใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส 2 ในวงเงิน 5,000 บาทค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยนะคะก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะคะแล้วก็เลือกเมนูลงทะเบียนกดที่เมนูสำหรับประชาชนแล้วก็ให้อ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะแล้วก็ทำความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วก็ให้กดยอมรับค่ะแล้วก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆนะคะเพื่อใช้ในการลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลรหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็เลขรหัสหลังบัตรวันเดือนปีเกิดโทรศัพท์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้รอรับรหัส OTP ที่จะส่งเข้ามายังเบอร์ที่เราได้มีการกรอกไปค่ะแล้วหลังจากที่ได้รับข้อมูลแล้วก็ ให้ทางผู้ลงทะเบียนเนี่ยรอรับผลผ่านทาง SMS ค่ะซึ่งถ้ามีการยืนยันผลแล้วเนี่ยก็ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมกับยืนยันตัวตนได้นั่นเองค่ะก็สำหรับใครที่ พลาดนะคะในเรื่องของคนละครึ่งทั้งเฟสแรกแล้วก็เฟส2นะคะก็สามารถรอได้เลยนะคะว่าวันที่ 15 นี้เนี่ยอาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์กันอีกครั้งค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดจากกระทรวงการคลังด้วยค่ะ